สร้างจากเรื่องจริง ในปีค.ศ. 1970 เมื่อผู้หญิงรายหนึ่งซื้อตุ๊กตาจากร้านขายของเก่า เพื่อให้เป็นของขวัญวันครบรอบวันเกิด 28 ปีให้แก่ลูกสาวตัวเอง และหลังจากนั้นไม่นาน ลูกสาวเขาก็สังเกตเห็นความผิดปกติของแอนนาเบล ว่าเมื่อเธอกลับมาที่ห้องแล้ว บ่อยครั้งที่พบว่าแขนขาของแอนนาเบลขยับเองได้ หรือเปลี่ยนลักษณะท่าทาง หรือแม้แต่เปลี่ยนที่ตั้งเองได้โดยไม่มีใครไปจับหรือขยับตัว ต่อมาไม่นานก็พบเศษกระดาษที่เขียนข้อความแปลกๆ โดยดินสอเป็นลายมือที่คล้ายกับลายมือเด็ก ตกอยู่ที่พื้นห้อง โดยมีข้อความว่าช่วยเราด้วย ถึงตอนนี้ลูกสาวเขาจะรู้แล้วว่าตุ๊กตาไม่น่าจะใช่แค่วิญญาณเด็กผู้หญิง เธอจึงติดต่อขอความช่วยเหลือไปยังบาทหลวงเฮแกน ซึ่งบาทหลวงเฮแกนก็ได้ติดต่อไปยังเอ็ดและลอเรนวอร์เรน คู่สามีภรรยาซึ่งเป็นนักปีศาจวิทยา และนักสืบสวนสอบสวนเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติที่มีชื่อเสียง ทั้งคู่ได้เดินทางมายังที่บ้านพักและสัมภาษณ์พูดคุยกับบุคคลในบ้าน และได้ข้อสรุปดังนี้ ผมมักจะเห็นมัน ขยับตัวเองได้หรือไม่ว่าจะเป็นการคลานไปต่อหน้าเลย ซึ่งพอรู้ตัวอีกทีมันก็หายไปแล้ว และก็หลายครั้งที่มันเข้าฝันลูกสาวฉันและพยายามทำร้ายเธอในฝัน หรือแม้จะเป็นการลักพาตัวเธอ แต่มันก็ไม่เคยทำสำเร็จ พอเอ็ดและลอเรนวอร์เรนคู่สามีภรรยาซึ่งเป็นนักปีศาจวิทยาได้ยินเข้า จึงมั่นใจว่าสิ่งที่อยู่ในแอนนาเบลไม่ใช่แค่วิญญาณเด็กผู้หญิง แต่เป็นปีศาจร้ายในระดับเดียวกับซาตาน ซึ่งมันได้หลอกร่างทรงว่าเป็นเพียงวิญญาณเด็กผู้หญิงที่น่าสงสาร เพื่อที่จะได้มาอาศัยอยู่ในบ้านพักได้ และพร้อมจะทำเรื่องร้ายแรงต่อไปถึงขนาดฆ่ามนุษย์ได้ โดยการครอบงำทางจิตใจเหยื่อผู้ที่มีสภาพจิตใจอ่อนแอกว่า พอเอ็ดกับลอเรนได้รู้ดังนี้แล้ว เขาก็เลยปฏิเสธแม่งเลยกูไม่รับงานนี้ละแม่งงานกระจอกนึกว่าจะเป็นผีแม่งเป็นตุ๊กตาโง่ๆสุดท้ายกูกับพี่สาวก็ต้องมาเอาชีวิตรอดในบ้านแห่งนี้แม่งโถไอ คุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้เรารับงานอะไรมา ผมจะบอกสั้นๆให้ว่าเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าเป็นงานอะไรแต่เงินดีมากเลยนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามทำเกินตี 3นะครับ ให้รีบออกบ้านก่อน แล้วตอนนี้เราอยู่กับใครครับเนี่ยแนะนำตัวหน่อย
พุดดิ้งค่ะ
แล้วรู้ไหมเนี่ยว่าเรารับงานอะไรมา ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเรารีบทำงานนี้ให้จบๆก่อนตี 3กันดีกว่านะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว และจดหมายการสมัครงานของเราเขาก็ได้เขียนไว้ว่าถ้าทำงานเกินตี 3เขาจะไม่รับรองความปลอดภัยให้กับเราด้วย ว่าแต่ก็แค่ทำความสะอาดไม่ใช่หรอ
เออเรามีสวดมนต์ก่อนไหมคะพระจะได้คุ้มครอง
คิดว่าพระก็น่าจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะ ถ้ามันเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้น กว่าพระจะมาเราก็คงจะตุยเล่กันก่อนแล้วแหละ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับว่าตอนที่เรารับงานมาเราไม่รู้นะครับว่านี่เป็นงานอะไร เพราะว่าเราร้อนเงิน รู้แค่ว่าทำความสะอาดนะครับ แต่ไม่รู้เป็นบ้านแบบไหน แต่ได้บ้านร้างเฉยเลย
โอ้
เดี๋ยวมีโทรศัพท์เข้านะครับ
ย
หรือจะเป็นคนที่จ้างงานเราหรือเปล่า ลองรับสายดู สวัสดีครับ บริษัททำความสะอาดครับ
อืม
<gasps> พูดอังกฤษซะด้วย ในสายเขาบอกว่านี่ใครน่ะ ไม่เป็นไร มันไม่สำคัญหรอก รีบเข้าไปในบ้านที่อยู่สุดซอยซะ และฉันจะโทรกลับ
อืม
ฮะแค่นี้เหรอ ก็คือเขาบอกว่าเราเป็นใครเขาไม่รู้จักเรานะครับ แต่ที่แน่ๆคือให้เข้าไปในบ้านสุดซอยนั้นก่อน แล้วเขาจะโทรกลับหาเรา แต่ประเด็นคือเขาจะโทรหาเรายังไงอะถ้าเราเข้าไปบ้านแล้ว โทรศัพท์อยู่ข้างนอกไม่ใช่หรอ
ในบ้านอาจจะมีโทรศัพท์ก็ได้
แล้วเราต้องเข้าไปไหมเนี่ย แต่ยังไงก็เรารับงานมาแล้วนะครับ เงินดีขนาดนี้
บ้านไหน
ก็แค่เดินเข้าไปในบ้านสุดซอยแล้วก็ทำความสะอาดมันจะยากอะไร
ต้องไปแล้วแหละ
แต่รู้สึกว่าที่นี่มันค่อนข้างที่จะวังเวงมากเลยนะ แถวๆบ้านที่อยู่รอบๆก็ร้างกันไปหมดแล้ว แต่ก็หวังว่าคงจะไม่มีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นข้างในนะครับ แล้วเสื้อสีเดียวกันด้วยนะ
รอ
<laughs> ผมคิดว่าน่าจะเป็นบ้านหลังนี้แหละ เพราะมันอยู่สุดซอยแล้วประตูก็เปิดต้อนรับเราด้วยนะ พร้อมหรือยังฮะ รู้สึกว่าไม่ค่อยน่าเข้าเท่าไหร่เลยนะ
อุ้ย
เอ้า ประตูปิด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครหัวเราะ
เจ้าของบ้านหัวเราะหรือเปล่า นั่นน่ะ
ชิบหายแล้ว
ประตูบ้านเปิดแล้วน่ะ เขาน่าจะต้อนรับเราอยู่เข้าไปกันดีกว่า
อืม
แสดงว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีคนอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้ประตูยังปิดอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้แล้ว ว่าแต่บ้านที่เรามานี่ก็หลังใหญ่เอาเรื่องเลยนะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม ผมมาทำความสะอาดครับ ว้าว บ้านใหญ่มากเลย แล้วจะทำความสะอาดยังไงให้เสร็จล่ะเนี่ย
มืดจัง
ดูเหมือนว่าบ้านนี้จะตกแต่งสไตล์เก่า โคมไฟก็เลยไม่ค่อยสว่างเฮ้ย
อุ้ย
มีโทรศัพท์เข้ามา
ศัพท์ไหน
เขาน่าโทรมาหาเราแล้วล่ะ
นี่โทรศัพท์เหรอ
ในสายเขาบอกว่า
งานแรกพวกเจ้าจะต้องไปหาอุปกรณ์ทำความสะอาดหยักไย่ห้องใต้หลังคา
แสดงว่าเราจะต้องหาคล้ายๆกับไม้ปัดฝุ่นนั่นเอง ซึ่งเราจะไปหาจากห้องไหนก่อนดีล่ะ หรือว่าเราจะลองจากห้องเปียโนก่อนเลยดีไหมเผื่ออาจจะเจอก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยมัน
อุ้ย คืออะไรมันจะมาจับเราไหม
ไม่แน่อันนี้อาจจะเป็นเจ้าของบ้านก็ได้นะที่เขาจ้างเราไง
อุ้ย แชมป์ลองเดินเข้าไปทักทายสิ
เมื่อกี้เขาหัวเราะใส่เราด้วยอ่ะ
ยังไงเราเป็นแขกที่ต้องทักทายเจ้าบ้านไปเร็ว
ได้ยินปะ แต่คิดในแง่ดีแล้วเขาอาจจะไม่ใช่ผีก็ได้นะ เขาแค่แต่งตัวสมัยยุคเก่าไปหน่อย
อุ้ย ดูหน้าหน่อยสิ
มันหายไปแล้ว
วิ่ง4 คูณ 100อือ
แต่อย่าลืมนะว่าเราจะต้องหาไม้ปัดฝุ่นน่ะ
ออกบ้านไหมง่ายสุด
ออกไม่ได้ เราทำอะไรไม่ได้เลย เราไม่สามารถทุบบล็อกได้เลย เราจะต้องทำตามที่มันบอกอย่างเดียว ไม่งั้นเจ้าของบ้านอาจจะโกรธเรามากกว่านี้ก็ได้ เมื่อกี้เขาอาจจะอารมณ์ดีอยู่ เขาเลยมาเล่นเปียโน ทุกคนคิดว่าไม้ปัดฝุ่นปกติน่าจะเก็บไว้แถวไหนครับ
อุ๊ย ได้ยินเสียงนาฬิกาไหม
ได้ยินรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเป็นเวลาหลังเที่ยงคืนแล้วนะ เห็นเจ้าของบ้านบอกมาว่าให้รีบทำให้เสร็จก่อนตี 3ไม่งั้นจะเจอเรื่องแปลกๆ พันหายไปไหนแล้ว โอ้โหอยู่ข้างหลัง
หยุด เฮ้ยบ้า
<laughs> น้ำลายยืดเชียว
<laughs> ตัวน้ำลายยืด
ซึ่งอย่างน้อยๆเราก็ควรสำรวจบ้านให้ครบก่อนนะครับ เผื่อเวลาเราจะหาอุปกรณ์ทำความสะอาดจะได้หาง่ายๆนั่นเองนะฮะ ซึ่งบ้านก็มีหลายชั้นมาก
เฮ้ยอะไร ไอ้บ้า
นั่นมันเจ้าของบ้านไม่ใช่หรอ หรือว่ามันเป็นแค่ตุ๊กตาเฉยๆ เฮ้ยหายไปแล้วอ้ายมัน
อุ้ยหายไปแล้ว
มาแอบห้องนี้ก่อนเร็วมานี่เร็วเข้ามานี่
อยู่ข้าง
อยู่นี่ก่อนหรือว่าเราคิดมากไปวะเนี่ย
วิวกันเองครับตอนนี้
เราว่าเรารีบไปทำความสะอาดให้เสร็จก่อนตี
อุ้ย
3 เดี๋ยวเสียงอะไรอะ
อุ้ย พูดว่า
เป็นเหมือนเสียงกระซิบอยู่ข้างๆหูเลยนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นห้องนอนของมันนั่นเอง
อุ้ย หมีมันอะ
มีตุ๊กตาอยู่ด้วย
แกอยู่ไหน
ฉันว่าเรารีบหาของกันดีกว่าก่อนที่มันจะมานะ แล้วเจ้าของบ้านก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดเก็บไว้ที่ไหน เราว่าเราน่าจะลงไปชั้นล่างก่อนดีกว่านะ
บ้านนี้มีกี่ชั้น
น่าจะ3ป่ะเพราะบ้านมันหลังใหญ่มากเลยรู้สึกว่านาฬิกาเริ่มดังขึ้นมากแล้วนะครับ
ฝั่งนี้เนาะ <laughs> ตรงนี้น่าจะเป็นไปได้
เราว่าเรารีบทำงานให้เสร็จและรับเงินออกไปจากที่นี่กันดีกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าชั้น2เราจะหาครบแล้วนะครับเราว่าเราต้องไปสำรวจชั้นแรกกันก่อนมาเร็วมาเร็ว
เดินไวเกินน่ากลัว
มานี่เร็วเราต้องรีบวิ่งแล้วเพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะตี 3แล้วถ้าจะไม่ผิดบ้านนี้น่าจะมี3ชั้นนะครับถ้าเกิดชั้นแรกชั้น2ไม่มีสุดท้ายก็ต้องเป็นห้องใต้หลังคาแล้วห้องเปียโนเรามาแล้วตอนแรกน่าจะไม่มีเราไปข้างหลังกันดีกว่าอาจจะมีห้องเก็บของหรือไม่ก็ห้องแม่บ้านอยู่ข้างหลังก็ได้
เออ แล้วเราคือไม่กล้าแยกห้องกันหาด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพันเจอแล้วที่ถือไงนั่นแหละ
อุ้ย
duster แปลว่าไม้ปัดฝุ่นนะครับ ว่าแล้วมันต้องอยู่ในห้องเก็บของจริงๆด้วยงั้นเดี๋ยวพันเป็นคนทำความสะอาดห้องใต้หลังคาไปเลยละกันนะเพราะว่าไหนๆก็ได้ถือแล้วเดี๋ยวแชมป์จะคอยดูข้างหลังให้เอง
ไม่ได้กระโดดขึ้นเลย
<laughs> เรารีบไปทำความสะอาดกันดีกว่าน่าจะอยู่ชั้น3นะครับทุกคนขึ้นชื่อว่าห้องใต้หลังคาแสดงว่าต้องเป็นชั้นบนสุดแน่ๆเลยนะครับพันไฟกระพริบ
อะไรอะไร
พันไฟกระพริบ
เออ
พันมันมีเสียงอย่าเพิ่งขึ้นไปพันลงมาลงมาลงมาก่อนไฟหยุดกระพริบแล้วน่าจะไม่มีอะไรนะครับก็แค่อาการไฟตกเฉยๆหรือเปล่า
มันอยู่ไหนมันอยู่ ไหน เดี๋ยว
เราจะทำยังไงกันดีเราก้มหน้าทำไมอ่ะไป
เออ <laughs> ไม่กล้ามอง
ดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านเริ่มโกรธแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปหลายๆชั้นนี่ <laughs> มันมาอยู่ที่หลังมัน
อะไร
<laughs> ตุ๊กตามันวิ่งมาเร็วกว่าตอนนี้มันน่าจะนอนอยู่ มัน
อยู่ไหนอ่ะ
นี่มาเร็ว มันน่าจะหลับอยู่
อ๋อมีทางนี้ด้วย
หรือไม่ก็ ใช่น่าจะเป็นห้องขึ้นไปชั้นบนแหละ
โหวิ่ง4 คูณ 100
โอเคปลอดภัยใช่ไหมห้องนี้
อื้อหือนี่ยายมุมเยอะแยะเลย
ต้องรีบไปทำความสะอาดแล้วนะครับทุบใยแมงมุมให้หมดเลยนะตอนที่เรารับงานนี่มาเจ้าของบ้านได้บอกเอาไว้ว่าถ้าเราทำงานไม่เสร็จเขาก็จะไม่ให้เราออกจากบ้านนะอันนี้น่าจะเป็นหยักแย่สุดท้ายแล้วล่ะยังไงเราก็คงต้องทำตามที่มันบอก quest สำเร็จแล้วนะครับแล้วทีนี้คือเรากลับบ้านได้หรือยังเราว่าเรารีบลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับเผื่อเจ้าของบ้านใจดีกับเรา
อาจจะอยู่บนเอ๊ะ
เฮ้ยกระจกแตกโอ้โห
แต่รู้เลยใครหนีคนแรก
พัน <laughs> ออกทางนี้เลยไหม ใจไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เรามันไม่กลัวอยู่แล้วแหละมั้ง
อุ้ยพัน เสียงโทรศัพท์ดัง
โทรศัพท์ชั้นหนึ่งปะ
ใช่มีแค่ชั้นล่างชั้นเดียวหรือเขาจะมีงานต่อไปให้เราทำนะเรารีบลงไปดีกว่าโอ้โห
โอ้โห
โดดลงมาเลยแม่งเอ้ยไปไหนลองรับสายดู ฮะ
เออ
ให้วิ่งไปมาแล้ว
ใช่
โดนเหรอวันหลังวัน
ใช่เหรอ
เอ้ยมันตามมันมา มันกดวิ่งได้ไหม
แกอยู่ไหนอะอีดอก
มันวิ่งอย่างเดียว
แถม
มันอยู่ไหน
แถม
พันมันหาย
แกทิ้งฉันเลยนะสารเลว
มัน โดนมันหรือมันหายไปก่อนเนาะ
ไม่รู้เรื่องเลยวิ่งอย่างเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวโทรศัพท์นี่ว่า
จะเข้ารับเลย
โอ้โห งั้นเดี๋ยวลองไปรับสายกันดูนี่ครับเผื่อมีงานอะไรอีกหรือเปล่า สวัสดีครับ เหมือนจะเป็นงานใหม่นะทุกคนเขาบอกว่ามีตุ๊กตาบางชนิดนะครับวางอยู่นอกบ้านให้เรารีบหาและเอาไปไว้ที่ห้องนอนที่อยู่ชั้นบน รีบๆเข้าแหละขอแบบโดยด่วนเลยซึ่งเขาบอกว่าเป็นตุ๊กตาบางชนิดนะครับเราไม่รู้ว่าเป็นตุ๊กตาแบบไหนแล้วแถมบ้านนี้ก็มีสวนนอกบ้านอยู่2ที่นี่ครับว่าแต่เป็นตุ๊กตาแบบไหน
อืม บน ตุ๊กตาหมีเนาะ
ตุ๊กตาหมีเหรอ
ตุ๊กตาหมีหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะเขาว่าเป็นตุ๊กตาที่อยู่ข้างนอกส่วนตุ๊กตาหมีเนี่ยอยู่ในบ้านแล้วงั้นเราไปหาสวนหลังบ้านกันดีกว่าตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ
อืม
และทางที่เราจะไปสวนนอกบ้านที่อยู่ข้างหลังนะครับเราจะต้องเดินผ่านห้องทุกห้องที่อยู่ชั้นล่างเลยนะข้างหน้านี้จะเป็นห้อง dining room นะครับหรือเป็นห้องรับประทานอาหารนั่นเอง
กินข้าว
กินข้าวกันไป เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนไฟจะตกนะครับนิดหน่อยคงไม่เกี่ยวกับผีหรอกเนาะปานมันมา
ไหน
ปาน ปาน หลังมันเลยมันสไลด์ตัวมาแล้ว
ไหน เฮ้ย
โอ้วันน่าเกลียดมากเลยไปข้างนอกกันมัน
นี่นี่
ไป
ไปแล้วบ๊ายบาย
มันออกมาข้างนอกเลย มันออกมาข้างนอกแล้วมันมาที่เดิมแล้ว
เฮ้ย ไม่ตัวอ่ะแกเหรอ
มันทำยังไงดีพันวิ่งไปไหนไม่อยากวิ่งไปหามันพันมันมาแล้ววิ่งมาหาแจมไม่ใช่ไปหามัน
เราแกตรงไหน
พัน วิ่งมาหาแจม
มันอยู่ไหน
เฮ้ย
มันอยู่ไหน
หายไปแล้ว หายไปแล้ว
เหงื่อออกเยอะก็ออกกำลังกายอีกเนี่ย
แสดงว่าถ้าไฟกระพริบก็คือมันกำลังจะมาหาเรานะครับแล้วเราจะไปสวนหลังบ้านยังไงล่ะทีนี้เพราะเราต้องเดินผ่านทุกห้องที่อยู่ชั้นล่างเลยนะไปข้างๆนี้ได้ไหมเนี่ย
ทางไปสวนไม่ได้อยู่ข้างนอกเหรอ
ไม่ที่เราจะต้องไปก็คือเป็นสวนหลังบ้านนั่นเองซึ่งการจะไปคือเราต้องเดินผ่านตัวบ้านไปเลยนะครับเพราะว่ารอบๆสวนนี่คือล็อกเอาไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะไปให้ดีที่สุดก็คือเราจะต้องวิ่งแบบเต็ม speed เลยนะพร้อมไหมกดวิ่งเป็นไหม
กดอันนี้สองครั้งอะ
พร้อมไหมพร้อมไหมเดี๋ยวเราวิ่งพร้อมกันเลย น่าจะวิ่งเร็วเท่ากันอยู่แหละ
นี่เหรอ
ไม่เราต้องวิ่งตรงไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวขวา ไปลุย อย่าหันกลับมามองข้างหลังนะไปไปไปฉันว่ามันคงตามเราไม่ทันหรอกถ้าเราวิ่งอ่ะ
เฮ้ย กลัว ไหนอะไปไหนเนี่ย
เหมือนจะเห็นข้างนอกแล้วนะครับ
เฮ้ยทางนี้เนี่ย
ใช่ปะ ถึงแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ยใช่ เฮ้ยอะไรอะ
นี่ไงสวนหลังบ้านยังไงตุ๊กตาอยู่นั่นด้วยยังไงตุ๊กตาพัน
อ๋อ ไหน ไม่ใช่
อยู่ข้างหน้าเราอ่ะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่ตุ๊กอันนี้ตุ๊กตาเหรอนึกว่าการร้อน
ใช่
ไปเก็บเลย
เป็นคล้ายๆกับ
นักแครกเกอร์เลยเนาะ
ว่าแต่ตอนที่เก็บขึ้นมามีเสียงดนตรีขึ้นมานิดนึงด้วยงั้นพันว่าเราจะไปสำรวจข้างหน้านี้ดูไหม
อืม ดีนะ ไปดิ ถ่วงเวลาเข้าบ้านหน่อยก็ดี เฮ้ย
ว้ายมันคาน
อะไร อยู่ไหนอยู่ไหน
มันหายไปแล้วมันคานหายไปแล้ว
กี้มันอยู่ไหน
มันอยู่ในนั่นแหละที่เราจะไปสำรวจ <laughs>
<laughs> บ้าไปวัน
แล้วมันบอกว่าให้เราเอาเจ้าตุ๊กตาที่อยู่ข้างนอกนี้นะครับเอาไปใส่ไว้ห้องนอนมันนั่นเองซึ่งห้องนอนมันแชมคิดว่าน่าจะเป็นตรงที่มีเตียงแล้วมีตุ๊กตาหมีนะครับ
ฉันเป็น หัวใจจะวาย
พันไม่ต้องห่วงนะถ้ามันมาเมื่อไหร่อ่ะก็คือไฟจะกระพริบก่อน
แชมป์หนีคนแรก
ได้แชมหนีอยู่แล้ว <laughs> เราจะวิ่งดีกว่าไหมถ้าเราเดิน พันห้องตุ๊กตาหมีห้องนี้ไหมห้องสีเขียวใช่ปะนี่ห้องนี้ โดนแดก บอกแล้วว่าเจ้าของบ้านไม่ใช่คน มีสายเข้าอีกแล้วสวัสดีครับผมไม่เอาเงินแล้วให้ผมออกเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้นาฬิกาหมุนลง ไปหากุญแจมาแล้วหยุดนาฬิกาซะไม่งั้นจะแล้วก็เสียงถูกตัดไป
ไปหากุญ ไปหากุญแจให้นาฬิกาหยุดเหรอ
มันบอกว่าอย่าให้นาฬิกาหมุนลงให้รีบไปหากุญแจมาแล้วก็ไขมันนั่นเองไม่งั้นมันจะเกิดอะไรสักอย่างแล้วก็เสียงถูกตัดไปเลย มันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก่อนบอกก่อนได้ไหม
ไหนอะ
พันไฟกระพริบห้องนั้นไฟกระพริบห้องนี้พันไฟกระพริบอยู่ข้างหลังพันกระพริบมาหาเราแล้ว
อันไหนอะ
น่าจะแค่ไฟตกแหละนะอย่าไปคิดมากสิ เหมือนจะไม่มีอะไรนะ
เฮ้ย
งั้นเราไปหากุญแจกันต่อดีกว่า
จริงๆง่ายมากเลยนะก็ทุบนาฬิกาให้แตกก่อน <laughs> มันจะได้ไม่เจอ
โอ้ถ้ามันทุบได้นี่ทุบประตูออกไปตั้งนานเลย <laughs> มาทุบนาฬิกาหรอกเฮ้ยเราอย่าพูดถึงเรื่องทำลายข้าวของในบ้านเขาสิเดี๋ยวเขาก็โกรธหรอกเอาเราไปไหนแล้วน่ะเฮ้ย
ไปห้องที่มันกระพริบ แชมป์แชมป์
มันวิ่งไปหาพันใช่ไหมใช่ พันวิ่งออกไปข้างนอกเร็ว มันตามพันไปแล้วฉันกำลังวิ่งตามมันอยู่ มันหายมันยังไม่หายมันกำลังตามพันอยู่แล้วฉันก็กำลังตามมันอีกทีหนึ่ง
มันพูดอะไรไม่รู้อ่ะ
มันกำลังมันตอนนี้มันหยุดมองหน้าพันแล้วก็กระโดดกำลังจะกระโดดไปหาพัน
แชมป์รอด้วย
มานี่ไอ้เจ้าผีโง่ มันเล็งพันว่ะ พันวิ่งมาหาแชมป์วิ่งมาหาแชมป์วิ่งมาทางนี้ รู้สึกว่าผี
นี่เขาวิ่งไปยังวะ
มันก็ตามพันมาอยู่ดี มันยังอยู่ห่างจากพันมากไม่ต้องห่วง เฮ้ยแชมป์รู้สึกว่าเราจะเจอทริคแล้วล่ะไอ้ผีตัวเนี้ยมันกระโดดช้าพันถ้าเราอยู่หลังบล็อกอย่างเงี้ย อ่ะหายไปละแล้วมันก็มีเวลาหันเราแป๊บนึง สังเกตอะพันเวลาผีมันวิ่งมาตรงเวลาจะกระโดดปุ๊บอะมันจะหยุดก่อนแล้วก็กระโดดแสดงว่าถ้าเรากระโดดข้ามบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งจะทำให้มันวิ่งช้าลง
ผีเป็นสาวเรียบร้อยไงไม่กระโดด
มันกระซิบแชมป์อะเสียงเดี๋ยวออกบ้านเลยเหรอ
อยู่หน้าบ้านจ้ะ
เราจะอยู่หน้าบ้านกันเหรอ มันน้ำลายฟูมปากเลย
ไปได้แบบ
พันมันวิ่งมาหาเรา
อุ้ยอุ้ยแชมป์มันมาแชมป์มันออกมาแชมป์
มันลงมาจากชั้นบน ใช่ใช่เราจะใช้สูตรเดิมพันเราจะอยู่ข้างหลังนี่ยานี่ แล้วถ้ามันแล้วก็เบี่ยงตัวไปซ้ายหน่อยให้มันมาทางซ้ายเดี๋ยวเราวิ่งไปทางขวากัน โอเคไหม
เฮ้ยไวอยู่นะ
โอเคใช่ไหม <gasps> พันกระโดดข้ามบล็อกมา มันก็กระโดดตาม เอ๊ะ หายไปแล้ว แต่ว่าก็โอเคนะถ้ามันจะมาหาเราอ่ะมันจะต้องมีส่งซิกก่อนเสียงหรือไฟกระพริบอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบ <laughs> ว้าวเชดว้าวฉันเปิดกล่องของขวัญเปิดกล่องเก็บของตัวเองเฉยเลยห้องนี้เราหาแล้วใช่ไหมห้องนี้น่าจะใหญ่สุดเลยเนี่ย
เดี๋ยว กรอบทองหาแล้วเมื่อกี้
กุญแจน่าจะอยู่นะไอ้ผีโง่อ้ายฉันกดหยุดเดินโดนแดก
หน้ามันอะ เต็มจอเลยอะ ฉันทั้งจอเป็นหน้ามันอะเต็มจอเลยอะสี่เหลี่ยมผืนผ้า
<laughs> ดูซิมันจะทำยังไงเจอแบบนี้ <laughs> โอ้เชิด
เอ้ย
โอ้ยทำไมวิ่งเร็วกว่าเดิมวะเนี่ยเอางี้ดีกว่าถ้าเราเดินอ่ะมันจะตามเราทันเว้ยถ้าเราวิ่งตลอดเวลามันจะทำอะไรเราไม่ได้ และไอ้พวกแบบเราโดดขึ้นรั้วอย่างเงี้ยเห็นป่ะเวลาเราอยู่บนรั้วมันจะเท่ากับเรามี2ชั้นแล้วมันก็จะตีเราไม่โดน โดนแดกไอ้ พันวิ่งวิ่งวิ่งมันวิ่งช้ากว่าเราพัน
สลับว่า
มันอยู่ข้างหลังใกล้มากเลย ห่างละห่างละใกล้ละใกล้เข้ามาแล้ว โดนกินไปหนึ่งคน
หน้าเต็มจออีกแล้ว
ก็ตอนนี้นะครับเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วน่าจะไม่มีอะไรหลงเหลือแล้ว
หมายถึงโดนกินเรียบร้อย
<laughs> โดนมันกินเรียบร้อยทั้งสองคนแล้วก็เท่ากับเราทำงานไม่ผ่านนะครับเพราะว่าถึงตี 3ก่อนนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรับจ้างทำความสะอาดหลังเที่ยงคืนนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและการกดติดตามจะช่วยทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นมากๆเลยนะครับ
ถ้าอยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์เลย